รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โปรดกดไลค์และ Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกครั้งนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับผม แล้ววันนี้ก็พบกับเราอีกครั้งที่รายการข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมีข่าวที่เป็นข่าวเหตุการณ์สำคัญครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมของสหรัฐอเมริกานะฮะและรวมถึงเป็นเรื่องที่คนทั้งโลกถือว่าจับตาดูเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับผมนั่นก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมผลเลือกตั้งก็ลงล็อกเรียบร้อยนะครับผมว่าใครจะได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับผมระหว่างโดนัลด์ทรัมป์หรือ โจไบเดนนะครับผมก็สำหรับตอนนี้ผลก็ออกมาเป็นตามนี้นะครับ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2563 นะครับผมสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาปี 2020 นะครับผม กองเชียร์โจไบเดนผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจากพรรคเดโมแครตเป็นฝ่ายได้เฮลั่นนะฮะผลการเลือกตั้งขั้นต้นออกมาไบเดนวัย 77 ปีได้คะแนนคณะผู้เลือกตั้งถึง 270 คะแนนได้เป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาโค่นแชมป์เก่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันไปได้อย่างระทึกสุดๆไปเลยนะฮะ
ค่ะ หลังจากการเลือกตั้งเมื่อ 3 พฤศจิกายน ชาวอเมริกันต่างรอลุ้นผลการนับคะแนนอย่างใจจดใจจ่อ โดยการนับคะแนนยืดเยื้อหลายวัน และสูสีอย่างมาก จนกระทั่งต้องมาตัดสินกันที่รัฐสวิงสเตท 5 รัฐสุดท้าย ซึ่งนายไบเดนมีคะแนนโหวตที่รัฐเพนซิลเวเนียแซงหน้านายทรัมป์ในช่วงโค้งสุดท้ายและเข้าวินเป็นผู้ชนะในรัฐนี้ด้วยอัตราส่วน 49.6% ต่อ 49.1% ในวันที่ 7 พฤศจิกายน ชัยชนะในรัฐเพนซิลเวเนียส่งผลให้นายไบเดนได้รับคะแนนคณะผู้เลือกตั้งเพิ่มอีก 20 คะแนนบวกกับของเดิมเป็น 273 คะแนน กลายเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี 2020 และได้ถือว่าเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข่าวที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับผมเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนะฮะ ก็ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในประวัติศาสตร์ที่ว่าจะได้เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นั่นเองนะฮะ ก็ในการนี้เนี่ยก็ยังมีการไลฟ์สดนะครับผมผ่าน YouTube ด้วยและนอกจากนี้เองในวันที่ผลประกาศออกมาชัดเจนแล้วนั้นเว็บ Reddit นะฮะก็ล่มไปเลยนะครับผมในเหตุการณ์นี้วันเดียวเลยซึ่งทำให้ผมรู้สึกเสียใจอย่างมากนะครับวันนั้นเข้าไปดูมีมไม่ได้เลยนะฮะก็สำหรับทุกคนนะครับผมที่ฟังอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง TEMCO-AP Channel ของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ